สวัสดีค่ะ Papeega Channel ค่ะ วันนี้มีวิธีการต้มล้างเลือดค่ะ ก่อนนำไปประกอบอาหารนะคะ วิธีการนี้ค่ะจะช่วยลดดับกลิ่นคาวของเลือดนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความอร่อยให้กับเลือดที่เราซื้อมาค่ะ ก่อนนำไปประกอบอาหารนะคะ ต้องทำแบบนี้ก่อน เราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้นำขิงสักหนึ่งแง่งนะคะ มาทำการทุบค่ะ แล้วก็ใส่หม้อไว้แบบนี้นะคะ ขิงค่ะจะช่วยดับกลิ่นคาวของเลือดได้ดีเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นำเลือดนะคะ อันนี้ก็เป็นเลือดที่ปาทำการล้างมาแล้วค่ะหนึ่งรอบ แล้วก็จะมาทำการหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ หรือจะเป็นชิ้นแบบที่เพื่อนๆต้องการก็ได้นะคะ วิธีการล้างเลือดแล้วก็ต้มเลือดแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ทั้งเลือดไก่แล้วก็เลือดหมูนะคะ หลังจากหั่นเลือดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ก็ใส่ให้มันท่วมเลือดเลยนะคะ หลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้มันพอดีท่วมเลือดค่ะ เราก็จะใส่ใบเตยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ หั่นใบเตยค่ะ เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ ใบเตยนะคะ จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเลือดของเราค่ะ แล้วก็เราจะเพิ่มความอร่อยให้กับเลือดนะคะ ด้วยเกลือป่นค่ะ ก็ใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ปาก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ทำการคนเบาๆนะคะ ให้เกลือค่ะ มันพอละลายก็พอค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็นำขึ้นเตานะคะ ตั้งไฟได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ ต้มจนกว่ามันจะเดือดค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ให้ทำการต้มต่อค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของใบเตยแล้วก็ขิงนะคะ มันซึมเข้าตัวเลือดค่ะ ทำการต้มนะคะ ให้ครบ สาม นาทีค่ะ หลังจาก สาม นาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้เลือดนะคะ ที่สะอาดไร้กลิ่นคาวนะคะ หอมด้วยค่ะ มีรสชาติเล็กน้อยด้วย ก่อนนำไปประกอบอาหารนะคะ แนะนำค่ะ ให้นำเลือดมาทำแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากต้มเลือดแล้วก็ทำความสะอาดเลือดเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงจืดเลือดหมูค่ะ หรือว่าจะเป็นผัดเลือดนะคะ ใช้เลือดตัวนี้ค่ะ เพิ่มความอร่อยแล้วก็ความหอมให้กับเมนูของเพื่อนๆได้ดีเลยค่ะ เน้นอีกรอบหนึ่งนะคะ ขิงค่ะจะช่วยดับกลิ่นคาวของเลือด ใบเตยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเลือดของเรานะคะ ส่วนเกลือค่ะจะเพิ่มรสชาติให้กับเลือด คลิปนี้ก็ขอฝากวิธีการต้มล้างเลือดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง Papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ